And got some rumors I wanna start something, come yeah I wanna start some rumors I wanna start I was to start something I wanna start ฟังกันไปนะครับกับหลากหลายเพลงนะครับแล้วก็มากันด้วยในชั่วโมงนี้ชั่วโมงที่สานะฮะีเจคิสกีด97.5เฟมนะครับมากันที่สี่ครับด้วยเมื่อวันสนุกกันไปกับอีกหนึ่ง<ฮ>ที่นะฮะก็เป็นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครนั่นเองนะครับขอบคุณชาวเทคโนโลยีมหานครมี่คน,นคท่ทนสนุกกิจกรรมของเราขอบคุณศิลปินด้วยนะคะชัุกเล่อเสื้อสองหงใหญ่เลยจัดให้ ครับก e ็อย่างที่เห right. oh. ็นไปว่าพึ uh. yeah. ่งตกไฟเมื่อกี้เดประมองยตกเดอเดี๋ยวประมาณสองนาทีเดี๋ยวผมก็ปิงดยวผมอียวเดี๋ยวประมาณอนาทเดยวผเมาณสอนดีกยาองนาเกก็นวก็า้นาเเดี๋ยวะาณนดยรสองะสองนีด้ยว็ดี๋ย ขอานช่วนี้ความคุ้มค่าสักกระหน่ำทุกคนี้วยนตัดคลิปเออไม่ตัดเดือตัดแล้วน้าเบื่อ ซื้อน้ำมันเครื่องปตทเกรสังเคราะห์รับฟรีแคชการ์ดไปเปลี่ยนยาสามเส้นฟรีหนึ่งเส้นใบปัดน้ำฝนรถหนกักสามสิบเปอร์เซ็นต์าเบรกล้างระบบเบรกฟรีผ่อนเบาศูนย์เปอร์เซ็นต์นานสิบเดือนรถเล็กรถใหญ่ควรออกจากบ้านมาด่วนก่อนสามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้เตกจบข่าวเลยช่วงเวลาต่อไปนี้เราขอให้ทุกคนเงียบ เพราะเราอยากเคลียร์พื้นที่ให้ของคุณได้เตรียมสัมผัสกับอีกระดับของระบบเสียงคุณภาพใน X5 Max ระบบเสียงคุณภาพบนความบางที่สะกดใจที่สุดกับระบบเสียงไฮไฟด้วยช่องเสียบหูฟังบนความบางเพียง5 8มจอมิลลิตรสามล้านพิเซลพบกับความเร็วอาแรงกว่าได้แล้ววันนี้ภาพถ่ายของฉันสัมผัสเสียงไฮไฟ รูย่งทำไมต้องไปเซ็นทรัลลาเาเวสเกวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบาย